สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ นำเอาพระ ชุด เบญจภาคี มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับเป็นพระที่พ่อใหญ่มหาได้ รับปากกับเพื่อนสมาชิกว่าจะเอามาให้ ดูกันนะครับ ชุดเบญจภาคีชุดนี้เป็นชุดที่2นะเพื่อนสมาชิกก่อนหน้านี้พ่อใหญ่มหาให้ดูไปแล้วนะ อันนั้นเป็นชุดใหญ่ชุดประจำกายของพ่อใหญ่มหาชุดนี้เป็นชุดที่ เป็นชุดกลางนะเอาไว้ที่บ้านนะเอาไว้ ส่องไว้สัมผัสไว้ดูแล ถ้าเรา เหนื่อยๆมา จากการทำงาน ได้มาส่องได้มาจับได้มาสัมผัสชุดเบญจภาคีนี่มีพลังมาเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยอย่างองค์นี้นะ องค์นี้เรียกว่า องค์บุรพาพยัคฆ์นะเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาให้ท่านว่าองค์บุรพาพยัคฆ์ มีประสบการณ์มีเรื่องเล่ามีที่มา ซึ่งพ่อใหญ่มหากล่าวไว้แล้ว ใน ช่องนี้แหละครับช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละ เพื่อนลองเสิร์ชหาคำว่าองค์บุรพาพยัคฆ์ดูนะแล้วก็จะขึ้นมา นั่นแหละหลายตอนพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้แล้ว ที่มาที่ไปของท่านเป็นยังไงกล่าวไว้แล้วนะ ขอให้เพื่อน สมาชิกนะถ้าท่านอยากศึกษาก็ลองเข้าแวะเข้าไปสืบค้นดู อย่างองค์นี้เอามาให้ดูกันนะทั้ง ด้านหน้านี่คือด้านหลังเห็นไหมครับ องค์นี้ ท่านไม่ได้ ดำโดยกำเนิดนะที่เราเห็นดำๆไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ลักดำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยที่เราเห็นดำๆไม่ใช่ลักดำ แล้วก็ ไม่ใช่ว่า ลง ลักดำหรือว่าชาติแดงติดไว้ไม่ใช่นะเป็นเกิด การปฏิกิริยาของ แคลไซต์อะนาคอไนท์แคลเซียมซิลิเกตแคลเซียมฟอสเฟตที่อยู่ใน ปูนเปลือกหอยผสมกับน้ำมันตังอิ้วกับเนื้อกล้วยหอมเนื้อกล้วยสุกนะ แล้วก็ว่านมงคล108องค์เนี่ย จึงทำให้เนื้อนี่แห้งแกร่งมากนะพุนไปทั่วล่างเลยนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย เราเห็นขาวๆเนี่ยคือก้อนผงพุทธคุณนะ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณยัง ติดอยู่ในองค์พระเลยนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยขาวๆนี่เห็นไหมครับเต็มเลยนะครับ เนี่ยพื้นพระเขาก็ ถ้าส่องในกล้องขยายนี่จะเห็นชัดนะ แต่เผอิญว่าเดี๋ยวคลิปนี้พ่อใหญ่มหาไม่ได้ให้ดูกล้องขยายนะครับ ให้ดูเต็มองค์ประมาณนี้แหละ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่างๆเป็นยังไงก็ดังที่พ่อใหญ่มหากล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยนะ อยู่ในช่องมหาส่องพระบ้านก็ลองเข้าไปเสิร์ชดูได้นะครับ ชุดเบญจภาคี อายุก็องค์นี้นะ150 ปีนะเป็นพระยุคปลายเป็นพระยุคปลายแล้ว150 ปีถึง160 ปีนะครับ ในชุดเบญจภาคีเนี่ยสมเด็จเรานี่แหละครับองค์นี้อายุน้อยสุดนะครับ นะ เห็นไหมเพื่อนๆดูสิครับนี่ดูรูปทรงเนี่ย คนดูภาพเป็นนี่ก็รู้แล้วครับองค์เนี้ยเป็นยังไงจริงไม่จริงก็รู้แล้วนะครับนี่เพื่อนๆดูสิครับ ด้านหน้านะ เนี่ยดูด้านหลังเห็นไหมครับ ดูขอบ ดูข้าง เนี่ยดูเนื้อด้านในเห็นไหมเพื่อนๆนี่ สวยงามนะครับ องค์นี้ องค์ต่อมาก็นี่แหละครับพระซุ้มกอ พระซุ้มกอพิมพ์สองหน้าเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่โอ้โหแบบ คลาสสิกมากองค์นี้ลงรักดำไว้นะ ไม่มีแล้วนะเพื่อนสมาชิกพิมพ์สองหน้านี่น้อยน้อยนักที่จะมี และเป็นธรรมชาติด้วยนะเพื่อนๆดูสิครับนี่ความเป็นธรรมชาติพิมพ์สองหน้านะ โอ้โห องค์เนี้ย แขวนเดี่ยวโชว์ ก็ได้นะครับถ้าท่านไม่ครบเป็นเจ้าภาคีเนี่ย แต่ท่านมีซุ้มกอเนี่ยท่านอยากจะ แขวนโชว์ออกนอกเสื้อโอ้โห มั่งมีสีสุขสมบูรณ์พูนสุขนะมีกูและมึงไม่จนว่างั้นแต่นะครับนี่คือ เป็นพระ ที่ผู้คนก็หวังอยากจะได้ครอบครองนะ หนึ่งในชุดเบญจภาคีอายุ400 กว่าปีทีเดียว เนี่ยก็แตกหักบินแล้วนะเหมือนกันอีกนะเหมือนที่พระมหาบอกนะ คลิปก่อนหน้านี้พระมหาก็บอกว่า พระเป็นร้อยปีเนี่ย หาสมบูรณ์หา ความงามแบบสมบูรณ์น่ะไม่ค่อยเจอนะเพื่อนสมาชิก พระสมเด็จเอาง่ายๆเอาพระสมเด็จนี่นะ ถ้าท่านไปเจอพระสมเด็จองค์ไหนที่บอกว่าสวยงามสมบูรณ์ไร้ที่ติเลยเนี่ยนั่นก็น่ากลัวท่านระวังไว้นะ โดยตรรกะแล้วความเป็นธรรมชาติเนี่ย จะ150 ปี160 ปี190 ปีหรือ200 ปีที่เป็นพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายเนี่ย เป็นร้อยปีอ่ะเพื่อนสมาชิก ใช่ไหมพระสมเด็จจะต้องมีร่องรอยการแตกการหักการบิ่นบ้าง นะ นั่นแหละพ่อใหญ่มหามีพระก็ อย่างนั้นแหละเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นหาสมบูรณ์แบบ ยากอย่างองค์เนี้ย400 ปีเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกดูสิครับดูรอยแตกรอยบิ่นของท่านเนี่ย หลายท่านก็คงแบบงงเนาะว่าพ่อใหญ่มหาได้มายังไงครับ พ่อใหญ่มหาก็ นี่แหละครับ บุญสัมพันธ์กันยังได้สัมผัสท่านนะ เนี่ยดูร่องรอยดูซุ้มระฆังดูรูปทรงเห็นไหมเพื่อนๆนี่ ถึงแม้ว่าจะสองหน้าถ้าซุ้มระฆัง เนื้อเกินมายังไงก็ต้องใหญ่นะโดยธรรมชาติเมื่อต้นฉบับเป็นอย่างนั้นนะ เราก็จะเห็นมุมด้านนี้นะ บางเห็นไหมครับดูอีกซีกด้านนี้ก็เหมือนกันนะหนาบางเห็นไหมครับ เนี่ยลงลักดำไป ถ้าท่านมีก็เก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับดูองค์นี้นะครับ เนี่ยพระผงสุพรรณอายุ700ปีอันนี้หน้าหนุ่มนะ องค์ก่อนหน้านี้พระมหาให้ดูองค์หน้าแก่หน้าหนุ่มหน้านางหน้าแก่หน้าเทวดาท่านว่าอย่างนั้นนะมีสีหน้า อย่างองค์เนี้ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย เราเห็นเราก็รู้แล้วก็สัมผัสได้แล้วนะ เนี่ยพระแท้ แท้ยังไงนะ เราดู เพื่อนๆดูสิครับ ดูด้านหลังเขาโอ้โหแบบงดงาม มีรอยนิ้วมือของท่านฤาษีพิมลาไลยท่านปิยดิศรีสารีบุตรด้วยนะเนี่ย นี่คือ ด้านหลังนะ รอยนิ้วมือนี่โอ้โหเป็นเส้นเลยนะเพื่อนๆนี่ พระมหาไม่ได้แกะออกจากกรอบนะให้ดูอย่างนี้เลยนะเพื่อนสมาชิก ถ้าท่านอยากดู เต็มองค์ที่มันมีกรอบก็เซิร์ชดูได้ ในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับ นะ อายุ700ปีนะองค์เนี้ยเพื่อนสมาชิกอายุ700ปีแล้วก็มาดูพระรอด เลขแต่จิ๋วนะเนี่ยพระรอด มีหลายเนื้อนะเพื่อนสมาชิกนี่1,300 ปี 1,300 ปี เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ย เล็กแต่จิ๋วนะเนื้อนี่โอ้โห แดงละเลื่อเหมือน เรียกว่าเหมือนน้ำหมากเลยนะเหมือนน้ำหมากเลย ดูด้านหลังก็งดงาม ดูด้านหน้าก็สวยงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เนี่ยพระแท้ พระแท้นี่ดูยังไงก็แท้นะเพื่อนสมาชิก พระแท้นี่ดูยังไงก็แท้แท้ที่องค์พระนะ 1,300 ปี แล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดู องค์สุดท้ายนะครับนี่ องค์ นางพญา นางพญา อันนางพญา เข่าตรง นางพญาเข่าตรงองค์นี้อายุนี่โอ้โห400 ปีแล้วนะเพื่อนสมาชิก เพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่งดงาม มันวาวเลยนะ ดูด้านหลัง กรุวัดนางพญานะเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย องค์นี้ก็ยืนด้วยกันอยู่หลายคนนะปีนั้นพระมหาจำได้นะ จับส่องแล้วส่องอีกที่สมาคมนะไม่มีใครกล้าประลองราคา พ่อมหามีเงินก็ ตั้ง จิตภาวนาว่า ขอให้เจ้าของพระองค์เนี้ย ที่เขา กำลังจะปล่อยอยู่ตรงเนี้ย ดลจิตดลใจให้เขาว่าให้ผม บอกราคา เปิดราคาใน ความสามารถของเราที่จะนำไปได้นะใจก็อย่างนั้น พออธิษฐานเสร็จรู้สึกคุยกันไปไม่นานเจ้าของเขาก็ตั้งราคาอยู่ในงบที่พ่อใหญ่มหาตั้งไว้พอดีก็ อาราธนาเลย มาถึงบ้านนี่โอ้โหขนลุกขนพองนะว่า ความปรารถนาความตั้งใจที่เราได้กล่าวไปแล้วเนี่ยสำเร็จแล้วนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู โอ้โห เนี่ย นางพญาเข่าตรงนะ ทุกจุดทุกตำหนิมีที่มานะ มือตกเข่าเพื่อนๆดูปลายเห็นไหมครับนี่ ดูท้องดูหน้าอกดูพระอุระดูเส้นดูหูดูไหล่ ดูทุกอย่างนี่สมบูรณ์แบบนะ เนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมครับด้านหลัง เพื่อนสมาชิก ดูแล้ว เป็นไงบ้างครับนี่ เราดูพระชุดเบญจภาคี องค์นี้พ่อใหญ่มหาเปิดไว้ไม่แพงเลยครับองค์นี้ เปิดไว้ที่100 ล้านนะ100 ล้าน ปิดก็ ปิดในราคา100 ล้านนะเปิดก็เปิด100 ล้านนะไม่ต่ำกว่านี้นะเพื่อนสมาชิก ถ้าใครพร้อม สู้ราคาได้มาเลยนะครับ100 ล้านชุดนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ เรา มีพระแท้อยู่ที่คอเนี่ยมันอุ่นใจนะเพื่อนสมาชิก พุทธคุณของแต่ละองค์เราก็ทราบดีว่า แต่ละองค์ ด้านไหนนะ ซึ่งพระมหาก็ได้กล่าวไว้แล้วในช่องมหาส่องพระบ้านเนี่ย แต่ละองค์นะ ขอให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ